<coughs> ก็วิธีดาวน์โหลด ลงใน iPhone แล้วก็ iOS นะครับ หรือ iPad ก็ได้ ก็ เข้าหน้าเว็บ mu สอง Dark มาก่อนนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้เลยครับดาวน์โหลดลงในคอมนะครับ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็โปรแกรม สาม YouTube จะอยู่หน้าวิธีลง iOS นะครับ กด เดี๋ยวจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้ไปเลย ก็มาหน้านี้แล้วกัน เดี๋ยวจะมีตัวหนังสือแดงๆให้ดาวน์โหลด ก็จะเป็น สอง โปรแกรมนี้ สาม YouTube กับ iTunes เดี๋ยวมันจะให้ดาวน์โหลด iTunes ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นไฟล์ ไอ พี เอ ที่เราดาวน์โหลดลงมาตอนแรกที่ดาวน์โหลด iOS หลังจากนั้นเราก็เสียบ ยู เอส บี กับคอมนะครับ เสียบ iPad หรือ iPhone ก็ได้ให้มันขึ้นข้อมูลอย่างนี้ขึ้นมา อ่า แล้วก็ ไปหน้า Toolbox นะครับ Toolbox แล้วก็เลือก ไอ พี เอ Signature นะครับ อ่า กดเข้ามาเลยครับ อ่า ถ้าหาไม่เจอแถวๆนี้ก็อยู่แถวๆข้างและด้านขวานะครับ ก็เลือก ไอ พี เอ Signature ขึ้นมา กด Add ไอ พี เอ นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดลงมาไว้หน้า Desktop เมื่อกี้ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จาก จากมันตอนนี้มันเลือกสีฟ้าๆอยู่นะครับ ให้เลือกตรงนี้เป็น Sync App with Apple ไอ ดี อ่า ให้เราติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกเสร็จแล้วเรากด start นะครับ เราอ้อเรากด add Apple ไอ ดี ก่อนนะครับ add มาแล้วก็กรอกอีเมล password ให้เรียบร้อย แล้วก็มันจะลงตรงนี้แล้วก็แล้วเราก็ติ๊กถูก หลังจากนั้นเราก็กด start นะครับ ครั้งแรกมันจะถามหกหลักที่ขึ้นหน้าจอ ใน iPhone หรือ iPad มันจะขึ้นมานะครับ ให้เรากรอกไปเลยครับ ครั้งแรกก็จะกรอกไปอย่างนี้ หลังจากนั้นก็รอนะครับ รอให้มันทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา อาจจะนานนะครับ บางบางอยู่ที่คอมของเรา บางครั้งก็ไม่นาน ก็รอไปครับ เดี๋ยวตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวๆนะครับ success เดี๋ยว มันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆ ถ้าขึ้นสีเขียวแปลว่าสำเร็จนะครับ แต่ถ้าขึ้นสีแดงๆ ให้แนะนำ สมัคร ไอ ดี Apple ไอ ดี อื่นนะครับ หรือเปลี่ยน ไอ ดี ก็ได้ที่มันไม่ใช่ ที่มันไม่ใช่อันเดิมของเราอะลองลองดูนะครับ บางบางบางกรณีมันจะขึ้นสีแดงๆอันนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แต่ถ้าเปลี่ยน ไอ ดี ก็อาจจะหายนะครับ เนี่ยมันอย่างนี้จะขึ้นแล้วคือคือสำเร็จแล้วครับ หลังจากนั้นเรากดอันที่สามนะครับ Open the Sign with ไอ พี เอ location นี่ตรงนี้นะฮะ กดขึ้นมาครับผม อ่ากดขึ้นมาแล้วก็ อ่าอันนี้อันเก่าไม่ไม่นับนะฮะ อ่ามันก็จะเป็นไฟล์ mu ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ บวก อย่างนั้นแล้วก็กดดับเบิลคลิกไปเลยครับ แล้วก็เลือก install เลยครับ ให้เลือก iPhone ก่อน แล้วก็กดติดตั้ง หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วครับ โอเค แล้วก็ ต่อไปให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าใน ใน เครื่อง iPad หรือ iPhone นะครับ ไปที่หน้าตั้งค่า หลังจากนั้น แคปรูปมาหรือว่าส่งมาในแชทก็ได้ครับ มันมันจะมองไม่เห็นละ ต้องอยู่ในใน iPhone ละ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ